ตุ้ประยุทธ์ี่เลยใครในตาปัญญาใชตายนะตกับระยุทธที่เหรอ่าิจะเป็นฟันเลยอลทธิจะจะประยุทธ์เลยอ่าประยุทธ์จะแม่ใช้แชเก่งชาประยุทธ์จะในต่ปัญญาใช้ เก่งชาสมายเท้ยิ้มหวานให้แม่ก่อนยิ้มหวานเลยเออเก่งเกอน่ะแล้วยิ้มหวานจะเนี่ยแต่ไม่ใชี้ยใช้แช่ประหยัดที่เลยอ,อืมนี่คือการประหยัดที่เลย